นะครับวันนี้เราก็จะพามาดูงานต่อเติม ใต้ถุนบ้านนะครับ ต่อเติมใต้ถุนบ้าน นะครับทำเป็นห้องนอนที่อยู่อาศัยนะครับ โดยช่างใหญ่ของเรา อันนี้ก็ ก่ออิฐครับก่ออิฐ อันนี้เป็นห้องนอนคุณนายใช่ไหม ห้องนอนคุณนายแล้วก็ไป ที่ห้องนอนเจ๊ใหญ่นะครับ สำหรับเอ่อ เจ้าของโครงการก็เดินตรวจงานนะครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นห้อง เจนิดนะครับ เจ๊ใหญ่เรา
มาดาม
มาดามนะครับ มาดาม ทำงานอยู่ชลบุรี นะครับ งบประมาณหนึ่งแสนบาทครับ
มามามา
ก็จะมีเสาอยู่ ภายในตัวบ้านมีเสาเก้าต้นเนาะ เอานั้นก็เป็นต่อต่อชานออกมา แล้วก็ทำเป็นห้อง นะครับ ใช้เสาเหล็ก ใช้เสาเหล็กกันวาไนหรือเหล็กซิงค์อลูซิงค์นะครับ อันนี้สำหรับเด่นชาแนลก็มารับงานรับจ็อบอีกแล้วนะครับผมเมื่อเมื่อวันก่อนก็รับจ็อบท่อประปาแตก วันนี้มารับจ็อบก่ออิฐอีกแล้ว ตกกลางคืนก็ไป ประจำหน่วยกู้ชีพนี่ขยันจริงๆนะครับผม ตอนนี้ห้องนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จยังไงครับ
วันนี้ห้องนี้ก็ก่อเสร็จนะครับ เพราะ ช่างเด่นเขาคล่องอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ก็จะให้ฉาบเลยค่ะ
อืม
ปวดหลังฮะ
พรุ่งนี้ฉาบ
พรุ่งนี้ฉาบเพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าเวรกลางเวรแล้วไม่ได้มาทำ
ใช่
ลาจากกู้ชีพสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะ
แต่ช่างใหญ่เรารู้สึกว่ายังไม่ฟื้นตัวนะครับ ยังเล็งยังแบบยังไงอะ
ยังไม่กระปี้กระเป๋าเลย
ยังไม่สว่างสว่างเลยนะครับผม เจอ เจอนี่หรือเปล่า เจอขวดแดงหรือขวดเขียว
ปวดเขียวครับ
เจอขวดเขียวเข้าไปนะครับ ข้าวหอมของเรา ข้าวหอมวันนี้มีรสมึนเมาหน่อย <laughs> ข้าวหอม ก็จะเป็นสองห้องนอนครับ หนึ่งห้องหนึ่งห้องโถง งบประมาณมาดามส่งมาหนึ่งแสนบาทนะครับ ก็ใช้วัตถุดิบชั้นดี วงกบก็วงกบ ยู พี วี ซี
โอ้ เห็นมันที่แบบ
กันปวก กัน เอ่อ
มาขายเอง
กัน ยืดหยุ่น เขาเรียกกันยืดหยุ่น ฝนตกเปียกก็ไม่เป็นไร ใช้สำหรับภายนอกภายในก็ได้
ใครบอกว่าฝนตกเปียกก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็น U ยู พี วี ซี ครับ แบบแข็ง ใช้ดีใช้ทำเป็นไอ้วงกบห้องน้ำก็ได้ อิฐก็ประมาณหนึ่งพันก้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชาน หน้าบ้าน ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ประมาณ สี่ หน้าต่างสี่ตัว ทางนี้จะออกมาที่ห้องครัวนะครับ ออกมาห้องครัว งบประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ ต่อเติมห้องใหญ่ กี่ตารางเมตรครับช่างใหญ่
อะไรครับ
กี่ตารางเมตรครับ
รวม เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดตารางเมตรครับผม เจ็ดสิบเอ็ดตารางเมตร เดี๋ยวก็ทำฝ้า ข้างล่าง เป็นงานรีโนเวทเนาะครับเนาะ งานรีโนเวท ก็จะสวย ขึ้นมาอีกระดับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม